สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ตอนเช้าวันเสาร์พี่น้องว่าสิอั่น บ่ อ่าลงคลิปมานั่นมานี่พี่น้องเนาะ คันแขวน่ะอยากเว้าพี่น้องเห็นมา สองสาม เทื่อแล้วเป็นหยังว่า คนไทยเฮาน่ะบางเทื่อน่ะพี่น้องก็บ่ทุกคนเนาะแต่ว่าเห็นแล้วก็อดที่สิมาเฮ็ดคลิปเว้าให้พี่น้องฟังบ่ได้ซุมเจ้าเอ้ยซุมเจ้ายังบ่เฮ็ดก็อย่าเฮ็ดเด้อนับเงินนับทองโซ่ว่ามีเงินมีโซ่แบบว่าอ่าอยากให้คนรู้ว่าเจ้าของมีเงินนับเงินจั่วๆๆๆผู้อื่นบ่อยาก เออ สิเฮ็ดให้หมู่ให้พวกเบิ่งก็อีกแบบนึงแต่อย่ามาลงในโซเชียลแอปต่างๆพี่น้องเพราะเป็นหยัง ดังของ ตำรวจเยอรมันพี่น้องจมูกค่ะนะมันเร็วเด้อค่ะเด้อและอีกอย่างถ้าคนมีคนแบบว่ามีคู่อริพี่น้องจ๋าเขาส่งไปให้ตำรวจ เขามาค้นหาเจ้าฮอดที่นั่นเลยยิงตำรวจเยอรมันหูยกแบบนี้แหละมันเร็วพี่น้องเข้าใจบ่เพราะฉะนั้นแล้วมีหยังก็เก็บเงียบๆพี่น้องเอ้ยของพวกนี้รวยจนเจ้ารวยของเจ้าก็สร้างเจ้าสิรวยร้อยล้านพันล้านก็สร้างแต่อย่าเอามาลงให้คนอื่นเบิ่งเถาะ ลงก็แม่นอยู่พี่น้องแต่ว่า หนึ่งอะ ตำรวจเยอรมันเขาสิเข้าใจจังได๋จะเอาเงินมาแต่ไสเจ้าถูกต้องบ่เจ้าไปเสียภาษีถูกต้องบ่แม่นอยู่เจ้าเฮ็ดค้าขาย เจ้าสิเข้าธนาคารบ่เข้าก็สร้างแต่ว่าการเสียภาษีนี่พี่น้องมันเกิดการล่อแหลมมันเกิดเหตุให้ความอ่าเข้าใจผิดในระหว่างกฎหมายหรือว่าคนต่างๆพี่น้องคนมันใส่เฮาก็หลายอีหลีก็สิซิกหรือส่งไปให้คนที่อ่าตรวจสอบมาตรวจสอบเฮาพี่น้องอย่างของพวกดิวดิวบ่เคยลงเงินนับเงินจั่วๆพี่น้อง อ่ะยกกรณีเพิ่นนับเงินเนาะพี่น้องนับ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 ลงโพสต์ให้ชาวบ้านชาวช่องเขาฮู้ในแอปนั่นนี่แอปนี้ แม่นอยู่ดอกเงินส่ำนั้นก็บ่แม่นว่าหลายพี่น้องเออบ่ฮอดพันยูโรซ้ำไปมาก็บ่รู้หมื่นก็สร้างพี่น้องแต่จริงๆมันบ่ควรที่จะลงมันเป็นข้อเสียหายมันมีความเสียหายตามมาคือว่า อ่ะคนที่มักอ่าปล้นบ้านคน อ่าฉกกระเป๋าเขาก็ฮู้แล้วเพิ่ม อยู่ในแอปนี้เธอเล่นอยู่นี่เขาจ้องพี่น้องมันบ่แม่นว่าคิดแค่ง่ายๆต้องคิดลึกๆมันสิตามมาอีกหลายประเด็นพี่น้องแม่นอยู่เท่าโลกตอนนี้เฮาหน้านี่ใหญ่เฮามีเงินหมู่พวกก็สิว่าโอ้ฉันมีเงินเนาะฉันรวยฉันขายของมื้อนี้เป็นร้อยเป็นล้านเป็นหมื่นล้าน ก็เรื่องของเธอแต่ว่า แต่ว่าผลที่มันตามมาน่ะมันคุ้มบ่บ่แม่นเอาลงลำหน้านี่ใหญ่ เลิศ มีแฮงติแบบนั้นน่ะถามแหน่พี่น้องเอ้ยมันมีความสุขก็จริงมันมีความพื้นว่าเออเฮามีเงินเฮาอยากให้ชาวบ้านรู้ว่าเออฉันมีความ ปลื้มใจว่าเฮามีจั่งซั้นสิมันก็แม่นให้เก็บเงียบ keep calm พี่น้องเข้าใจบ่เงียบเป็นอย่าให้เขารู้มันเกิดอะไรเขามาป่วนมาจี้มาฉกกระเป๋าเขามาดักรอหน้าบ้านคุณคุณอยู่ไสคุณเฮ็ดนั่นนี่มันมีความเคลื่อนไหวต่างๆจากอ่าโซเชียลพี่น้องคนมิจฉาชีพเนี่ย มันเฮ็ดได้หลายอย่างมันนั่งแค่กดโทรศัพท์เดี๋ยวมันได้เงินเป็นล้านก็มี แม่นบ่ เพราะฉะนั้นแล้วทั้งอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยทั้งหัวสมองคนที่สิมาโกงเขาเนี่ยมันหลายเพราะนั้นแล้วมันนับเงินจั่วๆถ่ายภาพลงเฮ็ดมึงโอ้ส่ำนี้มันก็ยังอยากโชว์ กูจ้างสามคนมานับซอยกูก็จ้างมาแล้วแต่ละมื้อนะพี่น้อง อันนี้เว้าอีหลี บ่ได้มานั่งอ้างเงินอันนี้คือเว้าให้ฟังพี่น้องสามสี่คนมานับเงินซอยแต่ละมื้อ ดิวก็เคยผ่านตัวมาแล้วพี่น้องว่าขายของเจ้าใหญ่เนาะแต่ถามว่าเงินน่ะมันเก็บเงินบ่ธนาคารจ้ะแล้วก็เสียภาษีถูกต้องมีมีไปนั่นไปนี่ นั่นล่ะเหนือฟ้าของพวกนี้มันก็ต้องมีฟ้าอีกพี่น้องเหนือจากฟ้าก็เป็นสวรรค์เฮาก็ยังบ่เห็นซ้ำเป็นจังไดเฮาก็บ่รู้เพราะฉะนั้นแล้วคุณมีซ้ำนี้คุณก็เงียบเป็นซะ อย่าให้มันเกิดอันตรายกับเจ้าของที่เว้าเนี่ยมันเป็นอิจฉาตาร้อนเด้อเห็นเขานับเงินแล้วออกมาเว้าเขาย่านเขามีกว่าบ่แม่นจ้ะมันเกิดอันตรายมากถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนใดใน Facebook หรือ YouTube เป็นกำลังนี่อย่าไปเฮ็ดพี่น้องอย่าเฮียนแบบเขา เขาธนาคารใส่เจ้าของใส่จั่วๆ ซื้ออันอันนั้นอันนี้มาเล่นอยู่เรือนเจ้าของก็ดีกว่าบ่ล่ะแม่นบ่แม่นอยู่ได้หน้าพี่น้องหน้าใหญ่ได้อวดได้อ้างคนก็แม่นอยู่แต่ว่าความเสียหายตามมาบ่คุ้มเขาสิปาดคอลากนั่นลากนี่ อย่าเฮ็ดเด้ออันนี้มาบอกด้วยความหวังดีพี่น้องเอ้ย ก็ว่าเป็นคนคนนั้นบ่แม่นว่าเขาปึกดอกพี่น้องแต่คือว่าคนมันติดโซเชียลเฮ็ดไปเพื่อความสะใจความ นั่นล่ะพี่น้องเขาอยากเฮ็ดก็ปล่อยเขาเฮ็ดไปแต่คนใดยังบ่เฮ็ดพี่น้องเอ้ย อย่าเฮ็ดเด้อ ดิวนี่พี่น้อง ที่เฮ็ดเฮ็ดแบบนั้นได้แล้วก็เฮ็ดหลายมีโซ่ให้คนเบิ่งหลายกว่านั้นก็ได้แต่ว่ามันบ่คุ้มกับสิ่งที่ตามมาพี่น้องเขาสิมางัดเรือนเขาซั่นแม่นอยู่ การเซฟตรง safety อยู่เรือนก็มีพี่น้องแต่ว่ามันก็ คนคนคนอันธพาลคนโจรพี่น้องเขาหนีเขาบ่พ้นดอกหนีจั่งใดก็ได้พี่น้องเนาะ เขาก็มีสมองเราก็มีสมองเพราะฉะนั้นแล้วมันต้องแข่งขันกันเพราะฉะนั้นแล้วทางที่ดีพี่น้อง ตัดไฟตอนต้นลมอย่าไปเฮ็ดจักเทื่อพี่น้อง เด้อไปละจ้าพี่น้องจ้า